สวัสดีครับทุกคน ผมได้ไปเจอคอนเทนต์ที่น่าสนใจ แล้วมันก็น่าจะสอดคล้องกับสิ่งที่พบเจอในไทยด้วย เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน คุณรู้หรือไม่ว่า รถทนทานกับรถประกอบดี มันไม่ใช่เรื่องเดียวกัน วันนี้เราจะพาไปดูเดวิด วิศวกรจาก Automotive Press ที่เข้าชมโรงงานรถยนต์ทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง เขาได้จัดอันดับแบรนด์ญี่ปุ่น หก ยี่ห้อ ว่าใครเก่งด้าน คุณภาพงานประกอบที่สุด และที่สำคัญ เราจะมาไขปมทำไมรถ Honda ในไทยถึงมีปัญหา สนิมขึ้นเร็ว กันนะครับ อันดับที่ หนึ่ง คือ Toyota กับ Lexus แบบไม่ต้องสงสัย วิศวกรบอกว่า Toyota เป็นเจ้าตลาดเรื่อง ประสิทธิภาพการผลิตกับการควบคุมคุณภาพ เคล็ดลับคืออะไรคำว่าไคเซนหรือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้รถโตโยต้าหลังปีที่ สอง ของการผลิตเป็นต้นไป มันแข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะรถที่ผลิตจากโรงงานในญี่ปุ่นอย่างทาฮาร่าของ Lexus งานสี งานวัสดุพลาสติก ละเอียดมาก เพราะมีทาคุมิ Specialist คอยดูแล สรุปง่ายๆ โตโยต้าถ้าว่างานประกอบอันดับหนึ่งไม่มีปัญหา อันดับที่ สอง คือ Honda กับ Acura Honda เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยวิศวกรรมแข็งแกร่ง เครื่องยนต์เก่งมาก ความทนทานก็ดี แต่วิศวกรบอกว่า งานสีกับช่องว่างของแผงตัวถังของ Honda นั้น ด้อยกว่า Toyota เล็กน้อย นี่ครับ นี่แหละ ดูสมเหตุสมผลเลยกับปัญหาที่พบเจอในไทยใช่ไหม ความแตกต่างเล็กๆ เรื่องคุณภาพงานสีที่วิศวกรพูดถึง มันอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ Honda ในไทยหลายรุ่นมีปัญหา สนิมขึ้นเร็วผิดปกติ เจ้าของ Honda City Civic หลายคนพบสีบวม หรือเป็นสนิม บริเวณใต้ท้องรถ ประตูหลัง ภายใน หนึ่งถึงสอง ปีแรก มันชี้ให้เห็นว่า ชั้นป้องกันสนิมในกระบวนการผลิตรถที่ทำตลาดไทยมีจุดอ่อน อันดับที่ สาม คือ Mazda วิศวกรให้ Mazda อยู่อันดับ สองจุดห้า เพราะอะไร เพราะงานสีกับการประกอบแผงตัวถัง ดีกว่า Honda อย่างเห็นได้ชัด วิศวกรบอกว่า งานประกอบภายนอกของ Mazda เหมือนรถราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยทีเดียว แต่ความทนทานในระยะยาวยังเป็นรอง Honda นิดหน่อย อันดับที่ สี่ คือ Subaru Subaru มีการควบคุมคุณภาพที่แข็งแกร่ง เน้นความทนทานในระยะยาว เป็น Core Foundation ของแบรนด์เลยครับ อันดับท้ายสุดคือนิสสันกับ Mitsubishi คุณภาพโดยรวมยังอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่ถูกจัดไว้ท้ายเพราะสูญเสียความได้เปรียบในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา สาเหตุหลักมาจากปัญหาทางการเงิน และการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารบ่อยครั้ง คุณคิดว่า คุณภาพงานสีที่วิศวกรสังเกตเห็นใน Honda เกี่ยวข้องกับปัญหาสนิมในรถ Honda ของคุณหรือไม่ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้เลย